ตัว
อย่ากินอันนี้อาหารแปรรูป
<laughs> ตายแล้วพ่อใหญ่เงาะเจ้า บ่ได้กินได้แปรรูปด้วยนี่
แปรรูปเด้
แปรรูปด้วยนี่ ตายแล้ว
ไม่ ตัวนี้มันบ่แม่นนั่นแปรรูปแบบนั้น
นั่น
แปรรูปหมายถึงว่าทำจากเนื้อสัตว์แล้วมาบดแล้วมา
มันก็บดได้ดิ บดได้ดิ พ่อบด
อันนี้มันบ่แม่น
บดได้พ่อเนี่ย
อันนี้อนุโลม
เจ้าของอยากมันเด้อ
เออ ย่านของสิกินน่ะ
ขนมหมกเนาะ มันบ่ได้เกี่ยวเด้อ
แม่นเสื้อใหม่บ่นี่แม่
แม่น นี่ล่ะ อีใดซื้อให้เพิ่นบ่
เห็นบ่
อีน้อยใดผู้ซื้อให้อันกันหอบมาเพิ่นนั่น ย่านเฮาทวงเพิ่นเว้าขึ้นก่อนเลยเนี่ยหำ เว้าขึ้นก่อนเลย กูว่าโถ่เอ้ย อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่
เว้าซื่อๆ แต่หรอ
เอ้ย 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 พี่มีคนยิ้มอยู่พี่
บ่ เว้าซื่อแต่เถาะ คันแม่นเฮาเฒ่าปานนี้แล้ว ยังมีผู้มาซื้อให้อยู่หั่นละเอา
เออ เจ้าก็เอาสิล่ะ เจ้าก็เอาสิล่ะ
ย่าน
ผู้หญิงมันรับบ่ได้
ย่านแต่บ่มีคนมาซื้อให้ว่ะ
จ้า
อีหลีแล้ว
ชนะซะ
แม่นอีหลีดิเนาะ
เออ เอา ดึง ดึง
เฒ่าแล้วแม่
เอา เอาสิ เอา เอาสิ เอาสิ
ลูกขี้
โอ้ ให้เขาซื้อทองมันไปยังให้นะ
อ้าว เขาบ่ซื้อทองให้ เขาให้ซื้อให้เพราะซ้ำนี่ เพราะได้รอกินอยู่นี่
คุณจะดูบิลที่ฉันจ่ายไหม
ว้าย ฉันจะไปดูทำไม
นั่น นั่นแล้ว เอาโทษดูนี่ก็ได้บิลนี่
ฉันเห็นเธอถือขึ้นไปฉันก็รู้แล้ว
บ่แล้วดอก เสื้อตัวนี้ถอดใส่ตัวใหม่จ้า
ถอดใส่ตัวไหน เอา อันเอามาก็เป็นอันซื้อมาคือกัน
มันมีหลายอย่างอยู่ ตะกี้เพิ่นมีกิ๊กกัน บ่ได้กิ๊กถิ่มเพิ่นเขาไปเอาผัวกันได้ดอก เพิ่นเอาอันเสื้อผ้ามาไว้ห้องน้อยๆ เอามาไว้หั่นบ่เนียนจักเทื่อ พอแต่เฮาเผลอเนียนๆ เอาไปห้อยไว้จังนะ เสื้อผ้าพวกนี้ มันบ่เห็นแต่หลายปีแล้ว มันมาแต่ไสซั่นว่า มันเนียนๆ เอาไปไว้นะ มันเนียนๆ เอาไปไว้นะ ก็บ่มีผู้ใดฮู้จักเจ้าดีท่อข่อยดอก ข่อยสิบอกให้
อย่าเงียบสิ อย่าเงียบสิ
บ่มีแนวสิว่า